วิธีการเบิกเงินสำรองจ่ายค่ะ อันดับแรกค่ะก็คือเรามาลงที่ในสมุดเบิกเงินสำรองจ่ายนะคะ เราจะเขียนเป็นวันที่ค่ะ แล้วก็รายการค่ะที่เขาจะเบิกไป เช่น สมมติว่าเบิกค่าไม้กวาดค่ะจำนวนเงินที่เราต้องการค่ะ เราก็ลงไปค่ะ หนึ่งร้อย บาท เสร็จแล้วก็คือ ลายเซ็นผู้เบิกค่ะ ก็จะมีลายเซ็นการเงินค่ะ แล้วก็เงินคงเหลือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในการเบิกเงิน สำรองจ่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การเบิกเงินสำรองจ่ายเราจะมีใบสำคัญจ่ายเงินนะคะ ตรงนี้เราจะเป็นในการที่ว่าจ่ายเงินให้กับใครค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลงวันที่ที่ จ่ายเงินไปค่ะ เป็นเงินสดค่ะ รายการค่ะ ค่าไม้กวาดค่ะ ยอดจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทค่ะ จัดทำโดยค่ะ แล้วก็ใส่วันที่ค่ะ แล้วก็จะมีผู้อนุมัติค่ะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นผู้รับเงินค่ะ ก็จะมีลายเซ็นครบทั้งสามท่านค่ะ จบการเบิกเงินสำรองจ่ายเท่านี้ค่ะ